เขาว่ากันกดกับขอบนี่แหละซานหัวก็อยู่ขอบ มันต้องมาละหัวขาวน่ะ โอ้ทองแต่ถ้าทองแล้วมันหลุดเรท เราจะหลุดสามเกมเลยนะ เฮนชินวงไกสตาร์เร็วแล้วก็ แล้วก็ Wuthering Waves
この花をあげます。
บ้าเอ้ยแต่เราไม่ได้สนตัวนี้สาร
はい。流れ息を頼りにここまで来ました。
เบิร์ดคัมซีเวล
これからの旅は共に参りましょう。
เกมมันบั๊กปะวะ ผมว่าเกมมันบั๊กนะฮะ ก็ไม่น่าออกตัวเดิมนะ สั่งหัวกูจะไหนอะ ผมก็ขาวนะสีอื่นไม่เอานะสีขาวนะ โบ๊ะเข้าให้ขาว ขอละ หัวขาวนะ
流れ息を頼りにここまで来ました。
เบ๊ะเข้าให้ ดำอือคือเลย
これからの旅は。
ตัวเดิม โอ้ชิหายแล้วลืมอัด กดมาหนึ่งครั้งลืมอัด โอเคครับ สวัสดีครับ พูดใหม่กันเลยกัน วันนี้เราก็จะมาหาซานหัวนะ ผมต้องการแค่สามตัวเพื่อให้น้อง ซี หก เพชรที่หามาวันนี้ก็เพื่อน้องคนเดียว ขอให้ออกขอให้โดนเถอะ ไป ผมก็ขาวนะสีอื่นไม่เอานะสีขาวนะ โบ๊ะเข้าให้ขาว ขาวมากเลยอะ <laughs> ไปกันต่อ สารหัว ขอละ หัวขาวนะ
流れ息を頼りにここまで来ました。
เบ๊ะเข้าให้ ดำอือคือเลย
これからの旅は。
ตัวเดิม น้องสันหัวอยู่ไหนวะเกมมันบั๊กวะ โอ้ my god ว่าเป็นศูนย์ศูนย์แล้วเด้ ศูนย์ เขาว่ากันกดกับขอบนี่แหละซานหัวก็อยู่ขอบ มันต้องมาละหัวขาวน่ะ โอ้ทองแต่ถ้าทองแล้วมันหลุดเรท เราจะหลุดสามเกมเลยนะ เฮนชินวงไกสตาร์เร็วแล้วก็ แล้วก็ Wuthering Waves
この花をあげます。
บ้าเอ้ยแต่เราไม่ได้สนตัวนี้สาร
はい。流れ息を頼りにここまで来ました。
เบิร์ดคัมซีเวล
これからの旅は共に参りましょう。
เกมมันบั๊กปะวะ ผมว่าเกมมันบั๊กนะฮะ ก็ไม่น่าออกตัวเดิมนะ สั่งหัวกูจะไหนอะ คุณย่าเคยพูดไว้ว่าการเกลือน่ะ ต่อให้เกลือเท่าไหร่มันก็หยุดเราไม่ได้หรอก แปลงร่อง ครับ มันเกลือครับ คุณย่าครับ มันเกลือครับ ม้ากระ ยังที่ยังไม่คิดที่ออกเลยซานหัว มันบั๊กแล้ว หรือว่าเกมมันไม่รู้จักคำว่าซานหัววะ นี่ ฉันต้องการอีกแค่สามนี่ มันก็จะสี่หกแล้ว แกแค่ออกมาให้ฉัน เข้าใจไหมซานหัว หัวขาวๆน่ะ มึงเข้าใจไหมเกม มาแล้ว มันต้องมาแล้วล่ะ เอาเอาการันตี เออ หัวขาวจริงด้วยแหละ หัวขาวแล้ว แต่ไม่ใช่คนนี้มะ
漂泊者、
เอ้า
久方ぶりね。
อุ๊ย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 
これからしばらくの間、
อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยออกมาด้วยวะ
ご英訳を担当させてもらうわ。
โอ้ เอาละ นับหนึ่ง เพชรเหลือเท่าไหร่ก็นับหนึ่งไง
通り。
พร้อมกับการันตี
会いに来ました。
เล่นเกมไหนต้องการันตีเกมนั้น โอ้ my god มันก็ไม่ไหวดิ แต่เราไม่ได้สนใจ เราสนใจแค่ซานหัวนับหนึ่ง ครั้งต่อไปก็จะเป็นครั้งที่สองแหละ แต่เพชรมีเป้าไม่รู้ โอ้โห สามพันกดอีกสองเทีย รักนะสามพัน ซานหัว ซานหัว นายเป็นใครน่ะ ฉันต้องการซานหัวนะ บ้าเอ้ย มาเถอะนะ แค่สองตัวเองอะ
長生きの旅もここまで来ました。
เบะเข้าให้ซานหัวไม่ล่ามึง
これからの旅は
ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นออกมาเลยออกมาคนเดียวเลยตู้นี้ว่างั้น
共に参りましょう。
โอ้ my god น้ำตาจะไหล จะหมดแล้ว บ้าเอ้ย โอ้โหเบิดแล้วแล้วนะ เอ้า มันไม่มีให้แลกเลย ชิหายแล้ว เอ้า มันเข้าตู้มันไม่มีให้แลกเลย เอ้า อะไรอ่ะ โอ้โห มันต้องแลกกันละ ฉันไม่สนใจหรอก ฉันเอาแค่ซานหัวตัวเดียวพอแล้ว อีกแค่สองตัวน่ะ ให้กันไม่ได้หรือไงกันนะ ฮึ เพชรเพื่อซานหัวนะไม่หามาเนี่ย เบ๊เข้าให้ สี่ดาวในตู้มันมีสามตัวนะ สามตัวละครสี่ดาวในตู้นะ เธอออกมาตัวเดียว ออกมาคนเดียวด้วย ไม่แบ่งคนอื่นออกมาเลยทั้งสามคน โพสโพวะมึงโพสโพวะฮะ หมดแล้ว หมดทุกอย่าง ไหนดูสิมึงมากี่ตัว โอ้โหมึงสี่หกแทนเลย มึงไปคนเดียวเลย อ๋อ sanhua ตู อีกแค่สองตัว ให้ไม่ได้ ว้าว เป็นที่หัวพอ เพื่อsanhua อีกแค่สองตัวก็สี่หกแล้ว ไม่กอด นั้นเราก็ต้องจากกันแล้วล่ะคุณผู้ชม เกลือ คลิปนี้เราเกลือ ผมตีเลยว่าเกลือ งั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอให้ทุกคนกดแล้วเกลือผมแล้วกัน โชคดีนะเกลือด้วยกันหมันกลัว